โอ้โหตัวมันเริ่มเลย มาเป็นใบตองเลย ดู ลอยมาเป็นใบตองลอยน้ำเลย คันเราแข็งนะคันนี้แต่สายเรา สายเราเล็ก คันนี้เวทแปดเฮดนะ โอ้ตัวมันเริ่มเลยนะ สายหกปอนด์เลยนะ ใหญ่จนน่ากลัวไม่กล้ากินเลย มันกินดูดเข้าไปสองตะขอเลยนะ แต่ละตัว โลเกินโลครึ่งแน่นอนครับ ไซส์นี้ ต้องได้ตัดครึ่งทอดแต่มั้งเนี่ยดูนี่ใหญ่กว่ากระทะนะ